มา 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 ตีบวกอาวุธขายกันดีกว่า ขายหกอันนะ
我有什么可以帮您的吗？公平
เอ้า
和公开，
ยังไม่ได้รับของ
看准时机低买高卖，是商买还是卖，你都能找到你想要的。
โอ้ทางผิดทางเลยน้อง
客人，您需要点什么？请随意挑选。
พอละ พอละ พอละครับ ทีเหอะนะ โอ้โห อย่างนี้เหรอ อีกสองอัน ไป let's go
我有什么可以帮您的吗？
ปิดเถอะขี้เกียจ ขี้เกียจทำแล้ว โอ๊ย ผิดผิดผิดไม่ใช่ เจ็ดสี่ ร้อยยี่ ซื้อเลยร้อยยี่ สองแสน ราคาที่เจ็บปวด
啊哈！
请随意挑选。
พอละ พอละ ติดเธอสองอันอะ เออ สี่สิบสองอันเหรอ สี่สิบสองอัน สี่สิบสองอัน ไป
啊哈！欢迎光临，客人。
เฮ้ย ไม่ใช่ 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 เฟรมนี้ เฟรมฮาร์ดปะ เฟรมอะไรวะ ลืมชื่อ เออ เฟรมฮาร์ด สี่สิบสอง สามแสนสี่
买还是卖，你都能找到你想要的。
เอาละ เอ้า อย่างอีก สามสิบอัน ไป โอ้กระตุกกระตุกกระตุก ใจเย็นครับ
嗨。
เอาล่ะทุกคนมันถึงเวลาละ ที่เราจะ เอ่อรวยอะดิ เราต้องรวยปะวะ อยู่ไหนวะ นี่เลย ตีไปตรงนี้เรามา ช่างตีเหล็กรุ่นพี่ ข้าน้อยขอฝากตัว หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไปหกสิบเจ็ดไปหกสิบหกจุดแปดแปดลิ้นรัวละพอละ ติดให้ผมเถอะ สามสองไป เอ้าไม่โดนไป เฮ้ย สุดยอด เรียบร้อย เอาว่ะทุกคน ลงทุนเท่าไหร่ไม่รู้ รู้แต่ว่า ได้ละ จากเจ็ดเปอร์เซ็นต์ทำให้เป้าหมายของเราลดลง สามตัวสร้างความเสียหาย ดาเมจ โอ้ เส้นทางเศรษฐีครับ
看准时机，低买高卖，是商人的生存之道。
โอ้หมดไป เป็นล้าน แต่ว่าเรา ได้แล้วเว้ย รอเวลารวยครับผม
公平和公开。
อ่าสบายใจละ ไปได้ ไปพักได้ สำหรับใครที่ชอบก็ กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย